ไปอยู่มา
เรื่องฟังไอ้ที่นี่พูดทั้งเรื่อง
เนี่ย
เช็ดแม่ก่อนนะแล้ว
ไปดูเย็ดแม่
เก่ง
เขิน
ไม่กูจริงๆกูไม่ได้ติดเมทัลลิก้ากูรู้สึกว่ารอบๆห้างมันไม่ได้แบบ
เออดีขึ้น เอาอันที่หนีบได้
เพราะว่ากีตาร์โปร่งอ่ะ
หนักอ่ะหนูเดินลงไปขอพี่แป้งข้างล่าง
ไม่เคยเจอเหมือนกัน
เชื่อมึง
ผมว่าอันนี้เราลองเป็นทางแบบเหมือนแบบว่าพูดแบบ เหมือนแบบนิ่งๆลองเป็นเบอร์นิ่งๆใส่กันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
50
คุย
ข้าวแกงฝัก
ยังครับ
ลำตาย
ยังค่ะ
พร้อมหน่อยครับ
สปีด
ค่อยๆมีอาจจะมีจังหวะแบบ อ๋อเสียอะไรหน่อยลำบากเหลือเกินแต่ก่อนพี่แบบ อะไรเงี้ย คัดครับ
คัดค่ะ
พร้อมนะ หลบก่อนตรงนี้ไม่เห็นนะตรง มันต้องแยกของคนของ เดี๋ยวอ๋อมันต้องแปะแปะอยู่ก่อน3 4 5แล้วมันจะ
นะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
action ปุ๊บ ไม่ action ปุ๊บ4 วิ เราเดินเข้ามาเรา con จากตรงเมื่อกี้เลยพี่ con จาก action พี่ก็หยิบขึ้นมาเหมือนแบบ เราพูดประโยคเมื่อกี้จบอะประโยคแบบ เป็นการทำร้ายไว้แล้วก็หยิบนี่ขึ้นมา4 วิแล้วก็เดินเข้ามานั่ง
เฮ้ยจอยบูม
พี่โดต้องเหมือนแบบมองหน้าไอ้อูไอ้มองหน้า
ไม่มีครับ คือมีอันแรกเลย
ต้องไหมยิน
พี่ถอยหลังนิดนึงได้ไหมอ่ะ เดินหน้านิดนึงพี่นี่เดียวโอเคพอประมาณนี้
กินข้าว
แก้โรคซึมเศร้ามันต้องเล่นให้อ่อนลงแล้วทีเนี้ยพอถึงจังหวะที่บอกว่า เอาค้อนขึ้นมาวางเมื่อกี้มึงเล่นเป็นทางแบบว่า <laughs> ไม่มีทางรอดพ้นกูหรอกอะไรเงี้ยมันต้องเล่นเป็นแบบพี่เชื่อใจผมนะครับ แค่เนี้ย เขาจะนิ่งแล้วก็มองรอบๆมองไปที่บอร์ดมองไปที่อะไรโดยที่พี่สิงห์จะนั่งอยู่ข้างหลังนั่งเก็บแผลอยู่ข้างตู้ปลา
ออกมาใช่ไหมเรา
ทำไมมันต้องเป็นผม
ครับ
ค่ะค่ะ ดีเปล่า จากหน้าตาแล้วเชิญ เดี๋ยวทาง
เอาเร็วหน่อยครับ
พี่แบบพวกคนพวกคอยเข้ามา
ตอนนี้กำลังจะถ่ายไม่ทันครับ